ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสปอยกับอนิเมะจีนที่มีชื่อเรื่องว่า Perfect World หรือว่าโลกอันสมบูรณ์แบบนั่นแหละครับ และก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปรับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง UNDEAD X3 ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราก็ไปรับชมคลิปสปอยคลิปนี้กันได้เลย
กราบสวัสดีชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครที่หน้าช่องได้เลย โดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานเอาไว้นะฮะ ไม่รู้มีกี่ภาคแต่ก็จะทำยาวๆ จะเอาให้จบกันไปข้างหนึ่งเลย แล้วก็จะมีเรื่องชีวิตราชันเกิดใหม่ด้วยนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันในเรื่องเทพกาชาอย่าลืมไปสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราซีดัตด้วยนะครับ
เริ่มเรื่องตอนที่ 160 มาเนี่ยตัวของซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้เดินบนอากาศเลยครับและก็ได้ใช้พลังวิชาค้นหาเทพดูเหมือนว่าจะเป็นการดูความทรงจำของเขาด้วยนะแล้วตัวของเขาเนี่ยก็เห็นเป็นควันสีเขียวเลยครับที่ได้เคยคุยกับตัวของเยาอี้เอาไว้ว่าตัวของเขานั้นเจอของบางอย่างแล้วและก็จะขอลาไปจากตรงนี้ซึ่งไอ้เจ้าควันสีเขียวเนี่ยมันก็ได้อวยพรและบอกให้เขาเนี่ยขอให้จุดเพลิงเทพได้กับสำเร็จวิชาธรรมในเร็ววันนั่นเนี่ยจึงทำให้ซือเฮาเนี่ยเขาได้รู้จักกับแดนยมโลกและก็คิดว่าพอดีเลยเป้าหมายต่อไปเนี่ยก็เป็นพวกเจ้าเลยก็แล้วกันแต่ว่าตอนนี้นะปากท้องต้องมาก่อนซึ่งซือเฮาเนี่ยเขาก็ยิ้มเจ้าเล่ห์มากเลยแหละครับหลังจากนั้นเนี่ยซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้ไปแช่ที่น้ำพุเทพแล้วก็มีหม้อทองคำเนี่ยในการต้มเนื้อของมังกรก็แน่นอนเลยครับเนื้อของเยาอี้นั่นแหละเนาะซอยจุแซ่บๆเลยซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้บอกไปอีกว่าการที่แช่น้ำร้อนพลางๆไปแล้วก็ได้ดื่มแกงไปด้วยเนี่ยแบบนี้เนี่ยหวานเจี๊ยบจริงๆเขาก็ไม่ได้พูดอย่างนี้แหละนะผมแต่งเองซึ่งหลังจากนั้นในตัวของซือเฮาเขาก็ได้เอากระดูกวิญญาณเนี่ยขึ้นมาและก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นแรกก็ตามตอนที่ตายไปแล้วเนี่ยอักษรรูนบนกระดูกแท้อักษรรูนกระดูกแท้บรรพกาลเนี่ยก็แตกสลายไปเองด้วยแต่หลังจากที่ซือเฮาเนี่ยเขานั่งคิดอยู่สักพักนึงเนี่ยตัวของหม้อเนี่ยมันก็สั่นสะเทือนเลยครับแบบจะสุกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้ใช้พลังของตัวเองในการเปิดฝาหม้อพร้อมกับบอกว่าเรื่องในหัวตอนนี้เนี่ยช่างมันก่อนตอนนี้เนี่ยกินนะช่างหอมจริงๆแล้วเขาเนี่ยก็ได้เอาซอยจุเยาอี้เนี่ยมากินอย่างอร่อยเลยเลยครับจนหมดหม้อเลยนะไม่เหลือแม้แต่หยดเดียวแล้วซือเฮาเนี่ยเขาก็คิดว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้ฟื้นคืนสภาวะตัวเองแล้วแล้วได้บอกไปอีกว่าเจ้าผีจากแดนยมโลกตัวของเขาเนี่ยจะไปหาแกเดี๋ยวนี้ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยภาพเนี่ยก็ได้ตัดไปเป็นที่ซือเฮาเลยครับที่สีของปีกของเขาเนี่ยมันก็ได้เปลี่ยนไปเป็นสีฟ้าบอกได้เลยว่าสวยมากๆเลยนะและเขาก็คิดว่านี่เนี่ยเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นและเขาเนี่ยก็ได้มาถึงแดนโอสถเทพโบราณอมตะแล้วก็ได้เจอเข้ากับไอ้ควันสีเขียวนั่นนะครับแต่ดูเหมือนว่ามันเนี่ยกำลังจะตามอะไรบางอย่างมาด้วยแต่พอซือเฮาเนี่ยดูดีๆก็ได้เห็นรูปลักษณ์ของสาวสวยคนหนึ่งเลยครับที่เสื้อผ้าของเธอและสายตาช่างคุ้นเคยเหลือเกินและทำให้ซือเฮาเนี่ยเขานึกออกได้ทันทีเลยว่าเธอคนนี้เนี่ยก็คือหงหวงแล้วก็ทำให้ซือเฮาเนี่ยเขาตัดสินใจแล้วที่จะทำการเข้าช่วยเหลือตัวของหวงหวงแต่แล้วตัวของหวงหวงเนี่ยเธอก็คิดแล้วแหละครับว่าเธอเนี่ยกำลังถูกดักซุ่มโจมตีอยู่แต่จะให้เปลี่ยนเส้นทางตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ทันแล้วแล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยตัวของซือเฮาเนี่ยจะใช้อภิญญาสวรรค์เป็นวิถีปัตตภีทำให้ร่างกายของเขาในตอนนี้เนี่ยมันใหญ่เอามากๆเลยและด้วยการตวัดมือครั้งเดียวเนี่ยก็ทำให้หมอกสีเขียวเนี่ยถึงกับสลายหายไป และมันเนี่ยก็ได้ปรากฏร่างที่แท้จริงของสัตว์ในนั้น ซึ่งมันเนี่ยก็เป็นเต่ายักษ์จากแดนยมโลกที่จุดเพลิงเทพแล้วด้วย ไอ้เจ้าเต่ายักษ์เนี่ยมันก็บอกไปเลยครับว่าแดนยมโลกจะเป็นคนจัดการกับโจรขโมยโอสถเอง คนที่เข้ามาปกป้องเนี่ยก็นับว่ามีความผิดเช่นเดียวกัน ซึ่งหงหวงเนี่ยก็บอกไปเลยครับว่าแบบนี้เนี่ยมันกล่าวหากันชัดๆ ข้านะไม่ได้ขโมยโอสถของพวกเจ้ามาเลยแม้แต่น้อย ซือเฮาเนี่ยก็บอกไปด้วยเลยครับว่าตัวของเขานั้นรู้อยู่แล้ว ว่าหงหวงเนี่ยไม่ใช่ขโมย พร้อมกับบอกไปอีกว่าพวกเราเนี่ยเดินทางหมื่นลี้ด้วยกันที่โลกเบื้องล่าง แล้วยังผ่านอันตรายมาจากแดนสมบัติดึกดำบรรพ์กันอีกด้วยข้าจะไม่รู้ได้ยังไงว่าเจ้านั้นเป็นคนยังไง ซึ่งมันก็เป็นภาพต่างๆนานาเลยครับที่ทำให้เธอเนี่ยนึกขึ้นได้ แต่จังหวะที่กำลังจะหวานซึ้งเนี่ยเธอกลับตะโกนออกมาว่าผีหลอกซะอย่างนั้น จนถึงกับกรี๊ดลั่นเลยนะทำให้ความหวานในตอนนี้เนี่ยลดลงแบบติดลบเลย ซือเฮาที่ได้ยินเธอกรี๊ดเนี่ยก็ได้หันมาบอกนะครับหยุดก่อน ซึ่งหลังจากนั้นในตัวของซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้คลายวิชาลงเลยครับ และก็เข้ามาอยู่ตรงหน้าของเธอ เธอที่ตกใจเนี่ยก็แทบจะเซล้มเลยนะ แต่ว่าซือเฮาเนี่ยเขาก็บอกไปเลยครับว่าเจ้าเนี่ยเคยเห็นผีที่หลอนเหลาขนาดนี้หรือเปล่าล่ะ เฮ้ยไอ้นี่ก็หล่อเกินนะ แต่จู่ๆเนี่ยไอ้เต่าเนี่ยมันก็บอกว่าเจ้าเนี่ยกล้าเมินเทพเจ้าแห่งยมโลกได้ยังไงกันแหมไม่ได้มีความน่าสนใจเลย แต่แล้วจู่ๆเนี่ยมันก็ได้รวบรวมพลังเอาไว้ที่ปากนะครับ และก็ทำการโจมตีใส่ซือเฮาทันที ซึ่งมันก็เป็นลำแสงอะนะ แต่ว่าซือเฮาเนี่ยเขาก็ใช้อภิญญาย่นระยะทางในการหลบการโจมตีของมันออกไปได้ ไม่ว่ามันจะพยายามโจมตีกี่ครั้งเนี่ยเขาเนี่ยก็ได้พาหงหวงเนี่ยหลบออกไปได้อยู่ดี ซึ่งหงหวงที่เธอยังตกใจเนี่ยก็ได้จิ้มแก้มของซือเฮาไปเลยครับ แล้วก็คิดว่าเจ้าเนี่ยตายไปแล้วไม่ใช่หรอ แล้วเธอเนี่ยก็ได้ออกห่างซือเฮาไป แล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยรู้แล้ว ว่าเจ้าเนี่ยคือร่างทรงศพเป็นสมาชิกของพวกแดนยมโลก คิดจะมาหลอกจับกุมตัวของข้าเนี่ยพร้อมกันกับเจ้าเต่านี้ใช่ไหม ซึ่งเธอเนี่ยก็ชี้หน้าไปเลยครับแหม่ซือเฮาที่จะทำยังไงดี ซึ่งไอ้เจ้าเต่าเนี่ยมันก็คิดด้วยเลยครับ หรือว่าเจ้าเนี่ยเป็นคนของพวกเขาด้วยจริงๆแหม่งานนี้แหละวุ่นวายกันเลยทีเดียว ซือเฮาเนี่ยเขาก็บอกไปเลยครับว่าจินตนาการของเจ้าเนี่ยเอาไปใช้ในการคิดค้นวิชา ป่านนี้เนี่ยก็คงอัดพวกเขาเนี่ยจัดการตายกันไปหมดแล้ว ซึ่งในคำพูดนี้เนี่ยก็ทำให้เธอเนี่ยคิดว่าเป็นซือเฮาจริงๆ และก็ตกใจที่ซือเฮาเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ ไอ้เจ้าเต่าเนี่ยก็บอกกับซือเฮาไปด้วยว่าดูเหมือนว่าจะมีคนเนี่ยอยากรีบที่จะตาย แต่ว่าซือเฮาเนี่ยเขาก็ปากร้ายเลยครับว่าทำไมไอ้เจ้าปัญญาอ่อนพวกนี้เนี่ยถึงต้องมาตามจัดการเจ้าด้วยล่ะ ซึ่งไอ้เต่าที่มันได้ยินเนี่ยก็ถึงกับอ้าปากค้างเลยเลยครับ ด้วยความโมโหเนี่ยมันก็ทำการรวบรวมพลังเอาไว้ที่ปาก และก็เข้าโจมตีซือเฮาเลยครับ และก็ทำการโจมตีซือเฮา แต่ว่าซือเฮาเนี่ยเขาก็หลบได้อยู่ดี หงหวงเนี่ยก็บอกไปตามตรงว่าพวกมันเนี่ยชิงสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์ของเธอไป แต่กลับมาใส่ร้ายว่าเธอเนี่ยขโมยโอสถของตัวเอง และก็มาไล่สังหารตัวของเธอ และดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยซือเฮาเนี่ยเขาเนี่ยก็คิดที่จะจัดการกับเจ้าเต่าแล้วนะครับพร้อมกับบอกไปอีกว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะได้กินเลี้ยงเนื้อเต่า ถือว่าฉลองได้พบกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันแหมถ้าตะกากินขนาดนี้ก็ไม่ใช่ตัวปลอมแล้วแหละครับ ตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ยจะเอาไปทอด เอาไปต้มหรือย่างหรือนึ่ง ตัวของเขาเนี่ยก็จะลองให้หมดเลย หลังจากที่ซือเฮาเนี่ยเขาพูดเสร็จเนี่ยพร้อมกับหลบการโจมตีไปด้วย แล้วก็ได้ต่อยไปที่หน้าไอ้เจ้าเต่ายักษ์เนี่ยแบบหน้าหงายไปเลย ซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเลยครับ แล้วก็เคลื่อนไหวไปที่ข้างหลังของเจ้าเต่า แล้วก็ทำการเหวี่ยงมันเนี่ยถึงกับกระเด็นออกไปไกล หลังจากที่เขาเนี่ยได้ทำการเบี่ยงมันออกไปไกลเนี่ยซือเฮาเนี่ยเขาเนี่ยก็เคลื่อนที่ไปก่อนเลยครับและก็ทำการโจมตีเจ้าเต่าเนี่ยจากบนฟ้าจนมันเนี่ยร่วงลงมากับพื้นเลยซึ่งหลังจากนั้นจู่ๆเนี่ยมันก็ได้มีควันสีเขียวเนี่ยออกมาอีกแล้วแล้วบอกว่าใครกันที่กล้ามาขัดขวางเหล่าเทพจากแดนยมโลกซึ่งนั่นเนี่ยก็เป็นเสียงของเจ้าปลาหมึกยักษ์แล้วก็ช้างยักษ์จากแดนยมโลกที่มาพร้อมกันทั้งคู่เลยแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเนี่ยตามมาอีกด้วยซึ่งนั่นเนี่ยก็เป็นหมานรกสามหัวแต่ดูเหมือนว่าพวกสัตว์ร้ายของแดนยมโลกเนี่ยจะก้มหัวให้กับสุนัขสามหัวตัวนี้เจ้าเต่าเนี่ยก็บอกไปอีกว่าคนผู้นี้เนี่ยมาขัดขวางตัวของพวกเขาและมีอาจสังหารเขาอย่างรวดเร็วได้ซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้พาหงฮัวเนี่ยในการหลบการโจมตีของมันซึ่งมันเนี่ยก็ได้ทำการปล่อยควันเนี่ยทำการเข้าโจมตีพวกเขาหงฮัวเนี่ยรู้ได้ทันทีเลยว่าถ้าโดนควันนั้นเข้าไปเนี่ยอาจจะตายได้เลยทีเดียวไอ้เจ้าหมาสามหัวเนี่ยก็ชมซือเฮาไปเลยครับถือว่าเจ้านั้นหลบได้เร็วซือเฮาเนี่ยเขาก็บอกไปว่าแม้แต่ว่ากระบวนท่าเนี่ยก็มีกลิ่นเหม็นเน่าดูท่าว่าของชิ้นนี้เนี่ยน่าจะกินไม่ได้ไอ้เจ้าหมาสามหัวเนี่ยก็สั่งสัตว์ตัวอื่นเนี่ยให้ทำการตั้งค่ายกลและบอกว่าตัวเองเนี่ยจะใช้ธงกระดูกในการสะกดคนผู้นี้แล้วตอนนี้เนี่ยค่ายกลเนี่ยก็ได้ล้อมตัวของซือเฮาเอาไว้พร้อมกับมีธงกระดูกเนี่ยลงมาอีกด้วยไอ้เจ้าสุนัขสามหัวเนี่ยมันก็ได้ใจเลยครับแล้วก็บอกกับซือเฮาไปว่าขอดูซะหน่อยว่าครั้งนี้เนี่ยเจ้าจะหลบยังไงมันที่กำลังจะเข้าโจมตีซือเฮาเนี่ยซือเฮาเขาก็ไม่หลบเลยเลยครับแล้วเขาเนี่ยก็ทำการรวมพลังเนี่ยเอาไว้ที่หมัดขวาของตัวเองแล้วก็ต่อยมันเนี่ยจนถึงกับกระเด็นออกไปเลยในจังหวะที่พวกสัตว์แดนยมโลกเนี่ยกำลังลุมโจมตีซือเฮาซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้ปล่อยนกเพลิงฟีนิกซ์เนี่ยออกมาแล้วก็ได้ใช้วิชาลายคลื่นหยกทองในการสร้างพายุเพลิงและก็ทำให้พวกสัตว์จากแดนยมโลกเนี่ยถึงกับปลิวกระเด็นออกไปเลยจนทำให้ในค่ายกลเนี่ยก็มีแค่ซือเฮากับไอ้เจ้าหมาสามหัวแต่เพียงเท่านั้นแต่แล้วเนี่ยพวกสัตว์ทั้ง4ตัวเนี่ยมันก็ทำการรวมพลังเนี่ยไปที่ธงและก็มีพลังเนี่ยพุ่งเข้าโจมตีซือเฮาด้วยซือเฮาเนี่ยเขาก็เลยบอกไปเลยครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาเนี่ยก็จะทำลายแก่นของค่ายกลนี้ทิ้งและเขาเนี่ยก็รวบรวมพลังเอาไว้ที่ตัวเองแล้วก็ได้นำหอกสงครามของตัวเองเนี่ยเขวี้ยงไปที่ธงเลยครับทำให้ธงกระดูกเนี่ยถูกทำลายไปจนถึงกับค่ายกลเนี่ยสลายหายไปเลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ทำการเรียกดาบออกมาด้วยและก็บอกว่าถึงทีที่ข้าเนี่ยจะต้องโต้กลับแล้วและด้วยการตวัดดาบเพียงครั้งเดียวเนี่ยซึ่งมันก็เป็นคลื่นพลังของดาบเนี่ยโจมตีเข้าไปที่ไอ้เจ้าช้างที่มันโดนการโจมตีเข้าไปเนี่ยก็ถึงกับร่วงลงไปเลยไอ้เจ้าหมึกที่เห็นแบบนั้นเนี่ยมันก็คิดที่จะเข้าไปโจมตีสือเฮาเลยครับแต่ว่าสือเฮาเนี่ยเขาก็สามารถหลบออกมาได้และก็ทำการเรียกหอกของตัวเองเนี่ยจะทำการโจมตีไอ้เจ้าหมึกที่เห็นท่าไม่ดีเนี่ยมันเนี่ยก็ทำการกางม่านพลังเพื่อป้องกันตัวเองเอาไว้แต่พลังของสือเฮาที่มีมากจนเกินไปเนี่ยก็สามารถโจมตีทะลุม่านพลังและก็ทะลุร่างของไอ้เจ้าหมึกไปเลยไอ้เจ้าหมาสามหัวที่เห็นท่าไม่ดีเนี่ยก็ได้ทำการจับตัวของเจ้าเต่าเนี่ยโยนไปที่สือเฮาแล้วบอกให้สกัดมันเอาไว้ซึ่งในจังหวะที่เจ้าเต่าเนี่ยกำลังพุ่งมาหาซือเฮาเลยครับซือเฮาเนี่ยเขาก็ทำการต่อยไปที่หัวของมันเต็มๆจนทำให้ตอนนี้เนี่ยสัตว์อสูรแห่งแดนยมโลกทั้ง3ตัวเนี่ยถูกจัดการไปหมดแล้วไอ้เจ้าหมาสามหัวที่เห็นไปนั้นเนี่ยมันก็คิดที่จะหนีเลยครับแต่ว่าซือเฮาเนี่ยเขาก็ได้ทำการเรียกเงารบว่างเปล่าของตัวเองออกมาซึ่งการฟันของเขาเนี่ยมันก็เป็นการเปิดมิติแล้วก็ไปทำการดักหน้าไอ้เจ้าหมาสามหัวเอาไว้แล้วก็ถามไอ้เจ้าหมาไปว่าคิดว่าแกจะหนีฉันพ้นหรือยังไงกันซึ่งไอ้เจ้าหมาเนี่ยมันก็หมาจริงๆเลยครับและก็ก้มหัวให้กับซือเฮาและก็บอกว่าข้ายินดีที่จะยกทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเจ้าหวังแค่ว่าครั้งนี้โปรดปราณีชีวิตแต่ว่าซือเฮาเนี่ยเขาก็คิดว่าสิ่งที่เขาอยากได้สิ่งที่แกจะยกให้มันไม่มีอะไรที่เขานั้นต้องการแต่ว่าไอ้เจ้าหมาเนี่ยมันก็บอกไปอีกว่าถ้าคิดจะฆ่าตัวของเขา บุตรแห่งเทพแห่งความมืดจะต้องมาเอาชีวิตของเจ้าแน่แต่ว่าซือเฮาเนี่ยเขาก็ไม่กลัวเลยแม้แต่น้อยและก็ได้ทำการโจมตีไอ้เจ้าหมาสามหัวไปแล้วเขาเนี่ยก็บอกว่าถ้าจะมาก็มาเลยแต่แล้วเนี่ยมันก็ได้มีสิ่งของบางอย่างเนี่ยออกมาจากตัวของไอ้เจ้าหมาสามหัวและก็ส่องไปที่หน้าของซือเฮาพร้อมกับบอกว่าท่านบุตรแห่งความมืดเนี่ยจะต้องมาหาเจ้าแน่ๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ได้ถูกจัดการลงซือเฮาเนี่ยเขาก็บอกไปเลยครับบุตรแห่งความมืดอะไรกันจะมาก็มาเลยพ่อเนี่ยจะฆ่าให้เรียบแม่ซือเฮาของเราเนี่ยมันเท่จริงๆหลังจากนั้นในหงหัวเนี่ยที่เห็นก็ดีใจและก็ได้เข้ามาหาซือเฮาเลยครับแล้วก็บอกว่านี่ไงของที่พวกมันเนี่ยชิงสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์จากเธอไปอันนี้ใช่ไหมซึ่งซือเฮาเนี่ยก็มอบอันนี้เนี่ยเป็นการชดเชยให้กับเธอแทนแล้วภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่ใครบางคนเลยครับอาจจะเป็นบุตรแห่งความมืดนะซึ่งเขาเนี่ยก็ได้บอกไปว่าขอดูหน่อยสิว่าเจ้าเนี่ยจะเอาชีวิตรอดและออกไปจากแดนโบราณอมตะได้ยังไงกันแล้วภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่พวกซือเฮาเนี่ยกำลังจับพวกสัตว์อสูรเนี่ยกินเลยครับตอนนี้ก็เป็นหมึกย่างนะโดยที่ตัวของหงหัวเนี่ยพร้อมกับอธิบายตัวตนของบุตรแห่งความมืดให้ซือเฮาเนี่ยได้ฟังแต่ว่าซือเฮาเนี่ยเขาก็คิดว่ายังไงก็มีวิธีการต่อกรอยู่แล้วแต่ก็ดูเหมือนว่าสัตว์จากแดนยมโลกเนี่ยเวลาเอามาทำอาหารกินเนี่ยมันจะเหม็นเอามากๆทำให้ทั้งหงฮวงกับซือเฮาเนี่ยจึงกำอ้วกออกมาเลยเลยครับแบบมันไม่ไหวจริงๆนะไร้ประโยชน์สิ้นดีเลยแต่แล้วเนี่ยก็ได้มีใครบางคนเนี่ยขี่เต่าผ่านไปแล้วก็มีชายสองคนเนี่ยเขามายืนคุยกันเหมือนจะมีสิ่งของบางอย่างเนี่ยทำให้ร่างกายของพวกเขาเนี่ยเบาสบายลงซึ่งชายสองคนนี้เนี่ยก็ชื่อว่าหลานอีเฉินกับลั่วเต๋าเนี่ยเขาก็สงสัยเลยครับว่าสิ่งนี้เนี่ยมันคืออะไรแล้วภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่หงฮวงเลยครับที่บอกกับซือเห่าไปว่าสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์ของเธอเนี่ยก็ได้จากที่นั่นซึ่งมันก็คือทุ่งสมุนไพรโบราณอมตะแล้วภาพก็ได้ตัดมาที่จันทาโลหิตโบราณอมตะหงฮวงเนี่ยก็เลยบอกกับซือเห่าไปว่าที่นี่แหละและที่นี่เนี่ยก็น่าจะมีของดีเต็มไปหมดเลยแต่แล้วหงฮวงเนี่ยก็น่าจะไปเหยียบกับกับดักอะไรบางอย่างทำให้ตัวของมีดที่ถูกซ่อนเอาไว้เนี่ยพุ่งเข้าโจมตีใส่เธอแต่ว่าซือเห่าเนี่ยเขาก็สามารถช่วยเธอเอาไว้ได้เลยครับและก็บอกว่าถ้านี่เนี่ยเป็นของจริงเกรงว่าเทพสวรรค์เนี่ยก็เอาไม่อยู่หงหวงที่เห็นอะไรไกลๆเนี่ยก็ชี้ให้ซือเห่าดูเลยครับซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ใช้เนตรสวรรค์ในการมองดูและคิดว่าน่าจะเป็นค่ายกลหลบซ่อนหงหวงเนี่ยก็เลยบอกไปเลยครับว่าถ้าค่ายกลมากถึงขนาดนี้ต่อให้เป็นเทพสวรรค์มาเนี่ยก็เข้าไปไม่ได้ซึ่งซือเห่าที่เขายืนคิดอยู่แป๊บนึงเนี่ยเขาก็เลยบอกเธอไปว่าเขานั้นมีวิธีอยู่แล้วก็ได้จบตอนที่160เอาละฮะเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันไหมเอ่ยสำหรับอนิเมะจีนนะครับที่มีชื่อเรื่องว่า Perfect World หรือว่าโลกอันสมบูรณ์แบบนั่นแหละครับถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปให้กับพวกเรา Undead ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเจอกันจ้าบ๊ายบาย
กราบสวัสดีชาวซีดัตทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทางช่องซีดัตของพวกเราก็มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากใครที่อยากจะดูสปอยล่วงหน้าก่อนใครก็สามารถสมัครที่หน้าช่องได้เลย โดยระบบสมัครสมาชิกนั้นทางเราจะลงอนิเมะถังซานเอาไว้นะฮะ ไม่รู้มีกี่ภาคแต่ก็จะทำยาวๆ จะเอาให้จบกันไปข้างหนึ่งเลย แล้วก็จะมีเรื่องชีวิตราชันเกิดใหม่ด้วยนะครับที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันในเรื่องเทพกาชาอย่าลืมไปสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราซีดัตด้วยนะครับ